สวัสดีครับพ่อใหญ่จัสเปอร์ บ่สนใจใครเลยเวลากิน วันนี้กินข้าวกับอะไรครับลูกพี่
กินข้าวกับตับกับไข่ครับ
กับไข่
ไข่
วันนี้เป็นไข่อะไรครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาว อันนี้เขาเรียกว่าไข่ลูกเขย แซ่บไหม แซ่บไหมลูกพี่
ไข่ดาวลูกเขย
ไข่ลูกเขยนี่แหละ
ไข่ดาวลูกเขย
โอ้ยจะแม่นเนาะ
แม่ ไข่ดาวลูกเขยนะแม่เนาะ
อ่าโอเคโอเคไข่ดาวลูกเขยก็ไข่ดาวลูกเขยสวัสดีหรือยังเนี่ย สวัสดีกล้องหรือยัง มื่อนี้บ้านพื้ฮ้อนหอนเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้ง พ่อใหญ่ปากเปื่อยพ่อใหญ่ไปกินหยังมา เอาเลยลูกเอาเลยของเปิ้ลทั้งนั้นแหละ แสบบ่ โอ้จะอีหยังต่ออีหยังเนาะเป็นมุนๆอยู่ จะอีหยังติดมือ นั่น
อะไรกันอ่ะ
ไปสิหูน้ำ แม่สังเกตเห็นว่าหลาปากเปื่อยหลาไปกินหยังมาลูก
ก็อะไรกันจัง
มันมันหมดตีลูกพี่ เนาะมึงมานี่แม่สิเฮ็ดให้
มันไม่เผ็ดอ่ะ
กินเผ็ดได้บ่
ได้มันเผ็ด
กินได้
มันกินไม่ได้ มันเผ็ด ไข่เจียว
เวลากินข้าวอย่าฮ้องเพลงมันสิได้เมียเฒ่า
แล้วแข็งแรงไปโรงงานได้เกลือ พี่ไม่เอาไข่เจียว นั่นจะกิน มันไข่เจียวอ่ะ แม่หมูกลัวเผ็ด เผ็ดอ่ะ วันนี้เรามาเก็บผักอะไรนะ
อ่ะสวัสดีครับด้วยสิก่อนจะพูดก่อนจะเปิดคลิปอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม action
เราเก็บเราเก็บผักอะไรนะแม่
ผักอีทกไง
อ๋อผักอีทก
เออสวัสดีครับ
มามากับพี่โคครับ
เอาใหม่พูดลุกขึ้นนั่งดี
ๆไปไปไปกับ
วันนี้จัสเปอร์จะไปไหนครับ
ไปเก็บผักอีทกครับ
โอเคเก็บผักอีทกได้จะเอาไปไปให้ใคร เอาไปให้ยายวัน โอเคไปกันเลย อ่า หลังจากมึงพ่อใหญ่จัดเปิดกินเขาแล้ว กสิพาเขาดง
ไม่แก่อะไรไหม
เขาป่าฮะ กสิพาเขาดงเขาป่าละค่ะพี่น้องมื้อนี้ตั้งใจว่าสิพากันไปหามึงผักอีทกเด้อค่ะว่า
แม่แก่อะไรไหม
มันพอสิมีหยอดมีหยังบ่ กะ เขากับพ่อใหญ่จัดเปิดสองคนเด้อค่ะ มื้อนี้ มารวมเป็นกำลังใจให้สาวหนุ่ยกับพ่อใหญ่จัดเปิดในเด้อค่ะ ไปเลย ถึงป่าแล้วครับ แม่เจอผักกระโดน ผักกระโดนลูกผักกระโดนนี่กะ ขายได้คือกันเด้อพี่น้องนี่ นี่ผักกระโดน น้องไม่ต้องใช้มีดหรอก
อะไร
น้องอ่ะไม่ต้องใช้มีดหรอก
ใช้
เดี๋ยวน้องจะล้มทับมีดนะลูก น้องฟังแม่มั่งนะครับ
ป่าเลย
เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็โดนมือ น่ะเห็นไหม โอ้ยจะแม่นเด้ อืม นี่ไง หยอดงามๆเลยพี่น้อง เอาไปกินกับ เอาไปกินกับ ยำไข่มดแดง ก่อยไข่มดแดงด้วยค่ะไข่
อะไรอ่ะแม่
เคินมาพักกระโดนโอ้ปะตองใส่มีดอกพะไงเอ้ย นี่นะคะ ต้นนี้หยอดยางงามเลยพี่น้อง
แม่ไหน
นี่นี่นี่ ยอดอย่างสวยเลย
แม่ไปไหน ก็ไป
ไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปครับลูกพี่
เออแม่ไปโน่นไหน แม่ไปอย่าผักตรงนั้นนะแม่
แม่เจออีกแล้วเดิน
ไหน
เดินสิลูก
ทำไม
นี่เข้าไปตรงป่าตรงนั้นน่ะ นี่เข้าตรงนี้ครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้
แม่เรือมา
อะไร
มา
ตามแม่มา เจออีกแล้วครับพี่น้อง เดินดีๆนะลูก มันนี่ก็
แม่หนูด้วย
ครับ รอหนูด้วยไป
มามามา
เอาเดินมาครับลูกพี่
เบิร์นไม่ได้อ่ะแม่
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
หนูเดินไม่ได้
เอาค่อยๆมาลูก ใจเย็นๆ <laughs> ยกขาสูงๆ ได้ยัง
ได้แล้ว
นี่ไง ต้นนี้สวยมากเลย โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง ผักกระโดน
ทำไมครับ ไปโดน
ผักกระโดน
โดนอยากเอาแม่มามามาป่าก่อน
โอ้ยอยากเล่นมีดแต่พี่น้องมีดกับบ่มีคมแล้วค่ะ ก็เลยเอามาก็เลยให้
แม่จะมามันไม่ขาด
ไม่ทำไมมันไม่กาด เอาปาดปาด เอ้ย ดึงยากใช่ปะ อืม เหลืออีกเยอะแยะเลยลูกชาย นี่ไง
แล้วไม่เหลืออีก นี่ก็ไปตรงนู้น
โอ้ทางนู้นไม่ไปหรอก ไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่มี ไปแม่จะพาไปอีกที่หนึ่งไป อีกป่าหนึ่ง เออ โอ้โหเราได้เยอะกันแล้วนะครับพี่น้อง เก็บผักโดยโดยใครเนี่ย พ่อใหญ่อะไร
ตัวไหนตัดเบอร์
เออ โอ้โหได้เยอะไหมครับลูกพี่ ไหนดูในตะกร้าหน่อยครับ โอ้โห ได้ผักกระโดนเยอะแยะเลยเก่งจังเลยตบมือตัวเองหน่อยเอ้ยวันนี้เรามาเก็บผักกับพ่อใหญ่อะไร
ตัวไหนตัดเบอร์
โอ้โหไปกันเลย มึงฮะจ้ามาพอหน่วยอีหยังพี่น้องนี่ เออหน่วยอีหยังวะ
อุ้ยอย่างวะ
เต็มเลย ลูก อุ้ยหอมอ่ะ
อะไร
หอมคือบักเกาะหอมคือบัก บักหยังดอก เขาเอิ้นหน่วยอีหยังนี่ หอมคือบักม่วง หอมคือบักม่วงบักม่วงบ่ บักม่วงให้สิก้ม
มองว่าโปก้ม
หน่วยอีหยังนี่เดี๋ยวต้องเอาไปถามผู้รู้มึงเด้อค่ะหน่วยเองก็บ่ได้หูไปเบิดทุกอย่างดอก มันขาดล้นเต็มเลยบักม่วง
หน่อยอะไรอ่ะ
หอมเหมือนมะม่วงเล็กเลยอ่ะมะม่วงป่าบักม่วงตัวนี้ เออบักม่วงโอ้ยหนุ่ยยางเซอร์ มะม่วงน้อยบักม่วงป่า
มะม่วง
นี่เด้ต้นมันนี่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  ต้นมันนี่พี่น้อง ยีบยางหอม
อันนี้ก็เหมือนกัน
เออกินบ่กินดอกยานย่างครบปากมึงล้นเต็มเลยค่ะทางใน หน่วยอีหยังเพิ่นว่านั่งหน่วยโอ้ บ่ฮู้ว่าบักม่วง <laughs> เป็นตาหน่ารักอายแท้มันเป็นบักม่วงปลาไหมพี่น้องจ้ะ ไหนไหน
นี่ นี่
โอ้ หอมมากเลยพี่น้อง มันเป็นกลิ่นหอมมากเลย
หอม
โอ้โห จับปอยากกินนะลูกยางมันเยอะ
อะไร
ยางบักม่วงโอ้ย นี่นี่นี่เอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่ โอ้เขาทาแท้
เออกูตาย
เขาทาแท้เขาทาแท้เหลือกแต่หน่วยงามๆไป เลือกแต่หน่วยงามๆเอาบ่
ไม่เอา
โอ้ผาดเลน มาเด้อ <laughs> หน่อยเอาบักม่วงบักม่วงปลาบักม่วงหน่อยบักม่วงอันนี้ไหมพี่น้องไหม ที่นั่งหน่อยวันว่าหน่วยอีหยังน้อ ก็ว่า <laughs> บักม่วงหน่วยมันผัด เป็นจังสีเนาะ นี่พอผลไม้พี่น้อง ดี
แม่อยากกินของได้ไหมอ่ะ
เจอ เออผลไม้ว่าแม่ผลไม้ นี่ค่ะบักหวดขาเด้อ
อยากกินนะแม่
หูแล้วโอ้ตัวอย่าบอกดูหลายเปิด โอ้ย ที่นี่ปรากฏว่าเขาปลากับพ่อใหญ่จัดเปิด บ่ต่างกันกับ
แม่อยากกินอ่ะ
อีกพ่อใหญ่หนึ่งที่เคยเขาน้ำกันเด้อค่ะ เอาไป ซิมมึง แซ่บบ่ ซิมดู
จะมาแม่จะมามันเพื่อน
เออมันก็เป็นหมึกเมือกเนี่ยจังสันว่า อืมอร่อยไหมลูก
อืมเพื่อน
อันนี้อะไรรู้ไหม บักหวดขาอ๋อมึง
อืมค่ะ
โอ้ยอีกพวงหนึ่งสูงสูงพุ่น นั่นเด้อีกพวงหนึ่ง เอาไปกินซ้ำพ่อกินได้ก่อนนี่ลูกอาลาบ่เคย
แม่กินแล้วแม่
ฮะ เออ ถึงบ้านแล้วค่ะมาเลยแล้วก็
ไม่ใส่น้ำ แม่ไม่ใส่น้ำ
อย่าใส่น้ำถ้าใส่น้ำคือจัดเล่นเอามาบีเล่นละค่ะพี่น้อง จัดบ่เคยกินติบักพี่บักหวดขานี่แสบได้นี่อ้าวกิน
อืม
บ่สะบ่สอบต้องใส่บ่สอบพี่น้อง อืม
อะไรเหรอแม่
มันบ่แสบมื้อนี้ตัวนี้มันบ่แสบมันผาด คลิปนี้ก็สิสั้นๆซ้ำนี้ละค่ะพี่น้อง ก็พาพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วไปสำรวจดงสำรวจป่าแล้วค่ะ มันขับรถยากนิดนึงค่ะเพราะว่า มันเขาไปยากนิดนึงเพราะว่าเขาเฮ็ดแนวกั้นไฟเด้อค่ะ มันก็สิ เขายากแน่ คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า
แม่ เอาเอาน้ำมาใส่ไหม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ
แม่เอาน้ำมาใส่
อาจัดเปอร์ปิดคลิปหน่อยขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำมือด้วยครับ โอ้ยเนาะ หลังจากถ่ายคลิปซอยแม่เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอใหญ่แล้วก็มาเล่นแต่รถเล่าเนี่ยล่ะค่ะ รถรถของเล่นเล่านี่สิแบ่งจำพวกเด้อค่ะจำพวกที่ลงดินได้ก็ลงดินบ่ได้ พวกที่ลงดินบ่ได้นี่สิอยู่ในห้องนอนเด้อค่ะ ห้องนอนสาวหนุ่ยบ่ไปตาเบิงเด้อพี่น้องมีแต่รถมีแต่รถพ่อใหญ่จัดเปอร์ เอาออกก็บ่ได้เด้อค่ะ ส่วนรถพวกนี้นี่คือเป็นรถที่สิสามารถลุยดินได้เด้อค่ะ รถคันนั้นรถอะไรครับลูกพี่ ถามบ่ตอบ ปีนี้คาดว่าสิได้เข้าป่าหาเห็ดกับพ่อใหญ่เลาเด้อค่ะ ถ้าไปก็คือนุ้ยสิพาไปในหม้องที่เด็กน้อยไปได้นะคะ ถ้ามันเลิกแรงนุ้ยก็สิเข้าคนเดียว รึบ่ก็อาจสิมีเพื่อนมีไผก็ได้ที่ไปนำกันได้เด้อค่ะ อาจสิเป็นคุณยาย อาจสิเป็นไผก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ท่าเบิ่งเอา มื้อนี้พยากรณ์อากาศเขาว่าฝนสิตกร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาศก็ค่อนข้างครึ้มเด้อล่ะค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิตกบ่
นี่